นิยายเสียงเรื่อง เล่ห์รักนายหัว ตอนที่ 25 เรื่องเข้าใจผิด พิมพันธ์แอบตามกริดมาที่เหนือ โดยที่ไม่บอกให้เขารู้ จะบอกได้ยังไง โทรไปเขาก็ไม่รับสาย บ้านก็ไม่กลับ และจะให้เธอทำยังไง เขาเป็นบ้าไปแล้ว ทำไมเขาต้องมาตามผู้หญิงคนนั้น ทั้งๆที่ก็คุยกันแล้วว่าเลิกติดต่อ จะกลับไปอยู่กันเป็นครอบครัวกับเธอ และจะมีลูกกันใหม่ แต่อยู่ๆกริดก็หนีเธอไปดื้อๆแบบนี้ เป็นเพราะสโรชาแน่ๆ แต่เท่าที่เธอตามดูสโรชาก็มีผู้ชายตามตลอด ไปไหนมาไหนมาด้วยกัน อาจเป็นเพราะคนรักของสโรชาหรือเปล่า ผู้ชายคนนั้นหน้าตาดีมาก ดูเป็นผู้ใหญ่ เหมาะกับสโรชาจะตาย ทำไมกริดจะต้องมาตามแม่นั่นอีก เธอไม่เข้าใจเลย เธอจะบ้ามากกว่ากริดแล้วตอนนี้ พิมพันธ์แอบชอบกริดมานานมาก รักมาก ต้องเป็นผู้ชายคนนี้เท่านั้น เธอใช้ทุกวิธีที่จะทำให้กริดหันมาหาเธอ จนเธอท้องและได้แต่งงานกัน ครอบครัวเตือนเธอบ่อยๆ ว่าให้เผื่อใจบ้าง แต่คนอย่างเธอรักแล้วก็รักเลย บ้านเธอมีเงินมากมาย มีกินมีใช้จนวันตายก็ไม่หมด เหลือไว้ให้ลูกหลานด้วยซ้ำ ผู้ชายดีๆกว่ากริดมีมากมาย แต่เธอก็ไม่เคยสนใจใคร เธอเฝ้าวนเวียนติดตามกริดคนเดียวเท่านั้น หลังจากที่แท้งลูกคราวนั้น พิมพันธ์ก็พยายามที่จะมีลูกอีก แต่กริดไม่เอาด้วยเลย ดีที่เธอมีทะเบียนสมรส ทำให้กริดทำอะไรไม่สะดวก แต่ถึงกระนั้นกริดก็ไม่ยอมกลับบ้าน เขาแยกไปอยู่คอนโดต่างหาก กุญแจคอนโดเธอยังต้องแอบปั๊มไว้ ที่เธอตัดสินใจตามมาที่นี่ เพื่อที่จะมาปรับความเข้าใจกับเขา จะให้เธอทำยังไงเธอก็ยอม ขอให้เขากลับไปอยู่บ้านด้วยกัน เธออยากให้เขาสงสารเธอบ้าง อย่างน้อย เธอก็ไม่เคยคิดที่จะมีใครใหม่ เธอตัดสินใจโทรหาสโรชา เธอพยายามให้ลูกน้องที่บ้านโทรไปขอเบอร์ใหม่ของหญิงสาวที่บริษัท กว่าจะได้มาแสนยากเย็น พี่เข้าไปด้วยนะครับน้องบัว เผื่อมีอะไรช่วยได้ ไม่ต้องเกรงใจ เรามาด้วยกันขนาดนี้แล้ว แค่สโรชาเดินเข้ามาในร้านอาหาร คนในร้านก็หันมามองกันเป็นแถว แต่หญิงสาวไม่ได้สนใจใคร ตั้งใจมาหาพิมพันธ์ เธอเลือกโต๊ะมุมในสุด เป็นส่วนตัวดี ก็ดีเหมือนกัน เธอก็ไม่อยากให้ใครมารับรู้เรื่องไร้สาระแบบนี้หรอก สวัสดีค่ะ สโรชาทักทายพิมพันธ์ ผู้หญิงคนนี้ถึงแม้ว่าจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหรูหรา ท่าทางเป็นผู้ดี แต่แววตาที่ได้เห็นนั้น ช่างเศร้าเหลือเกิน ดูเป็นคนไม่มีความสุข เห็นแล้วเธอก็รู้สึกเห็นใจ ยังไงก็เป็นผู้หญิงด้วยกัน สวัสดีค่ะคุณสโรชา พิมพันธ์ยกมือไหว้สโรชาและอัครา เธอเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนรักของสโรชา และดูจากบุคลิกหน้าตาเขาคงอายุมากกว่าเธอ ผมอัคราครับ ชายหนุ่มบอกชื่อตัวเองและรับว่าหญิงสาว เขานั่งลงใกล้ๆสโรชาในโซฟาเดียวกัน คุณพิมพันธ์มีอะไรเหรอคะ พูดมาได้เลยค่ะ ฉันสะดวก ถ้ามีอะไรพอช่วยได้ก็ยินดี เธอเปิดทางให้พิมพันธ์พูด และหลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็พรั่งพรูออกมาจากปากของพิมพันธ์ หลังจากที่ฟังเรื่องราวต่างๆจบลง ใช้เวลานานพอสมควร เพราะพิมพันธ์ร้องไห้ไปด้วยบางเวลา เห็นได้ว่าผู้หญิงคนนี้รักกฤษด้วยความจริงใจและหวังดีเสมอ เธอเห็นแล้วก็เศร้าใจ มันทำให้คนเป็นทุกข์ขนาดนี้เลยเหรอ ความรักเนี่ย คุณพิมพันธ์คะ เอาอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ เวลานี้ บัวยืนยันว่าบัวไม่เคยคิดกับกฤษเกินเลยไปมากกว่าเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นย้อนหลังหรือปัจจุบัน บัวขอโทษที่บัวไม่เคยพูดคุยให้เด็ดขาดกับกฤษ นั่นเป็นเพราะว่าบัวคิดว่ากฤษยังเป็นเพื่อน ไม่คิดว่าเรื่องจะเกินเลยมาขนาดนี้ ตั้งแต่กฤษมาอาละวาดที่บ้าน บัวตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจแล้ว พิมพันธ์ต้องเข้าใจบัวนะคะ บัวระวังตัวเองมากกับเรื่องแบบนี้ และถ้าไม่สนิทจริงๆ บัวจะไม่ให้ใครไปมาหาสู่ที่บ้าน บัวยืนยันอีกครั้งว่าบัวไม่เคยคิดในทางชู้สาวกับกฤษเลย จะให้บัวช่วยเรื่องอะไรก็บอก แต่ขอให้อยู่ในกรอบและความถูกต้อง บัวยินดีช่วย บัวเข้าใจนะคะว่าพิมพ์รักกฤษมาก แต่พิมพ์ต้องคิดถึงตัวเองด้วย บางทีการที่เรารักใครสักคน มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกันหรอกนะคะ แค่เราเห็นคนที่รักเขามีความสุข สำหรับบัวแค่นี้ก็พอ บัวเชื่อในความรักของพิมพ์ จากนี้ต่อไปสมหวังหรือไม่สมหวัง บัวก็อยากให้พิมพ์เตรียมใจไว้บ้าง อย่างน้อยพิมพ์ก็มีคนข้างหลัง คุณพ่อคุณแม่ ไหนจะน้องอีก ทุกคนเป็นห่วง ธุรกิจของพิมพ์อีก พิมพ์อายุแค่นี้เอง ยังต้องเจออะไรอีกมาก บัวอยากให้พิมพ์กลับไปคิด ในฐานะที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน บัวเข้าใจทุกอย่าง หญิงสาวจับมือพิมพันธ์มาบีบ แสดงความจริงใจ บัวเป็นกำลังใจนะคะ หญิงสาวดึงพิมพันธ์เข้ามากอดปลอบ เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเริ่มร้องไห้ขึ้นมาอีกครั้ง คำพูดที่จริงใจของสโรชาและอ้อมกอดนั้นทำให้พิมพันธ์น้ำตาแตกอีกหน หลังจากที่เช็ดแล้วเช็ดอีกหลายต่อหลายครั้ง เธอกอดตอบหญิงสาว ชอบในความเป็นคนตรงๆของสโรชา พิมพ์ขอเรียกพี่บัวได้ไหมคะ พิมพ์ไม่มีพี่สาว เธอรู้สึกอบอุ่นและมีสติขึ้นมาอย่างประหลาด เธอไม่เคยได้รับความอบอุ่นและคำพูดดีๆเตือนสติแบบนี้ ถึงบ้านเธอจะมีพ่อแม่พี่น้อง แต่ทุกคนต่างก็อยู่เหมือนตัวใครตัวมัน เธอก็ไม่สนิทกับครอบครัว พอมาเจอกับกฤษเธอก็ติดเขาและรักเขามาก แล้วนี่พิมพ์มากฤษรู้เรื่องไหม สโรชาถามขึ้น ไม่รู้ค่ะ พิมพ์แอบตามมา พิมพ์พักที่โรงแรมในเมืองค่ะ พิมพันธ์บอกชื่อโรงแรมซึ่งเป็นของชาติชาย แต่กฤษพักที่รีสอร์ทค่ะ อีกอำเภอหนึ่ง เขาไม่กล้าไปพักที่รีสอร์ทบ้านพี่บัว คราวที่แล้วที่มาทำเรื่อง เขาไม่รู้ค่ะว่าที่นั่นเป็นรีสอร์ทของบ้านพี่บัว มารู้อีกที คุณพ่อคุณแม่พี่บัวมาเชิญให้ออก พิมพ์ขอโทษแทนกฤษด้วยนะคะพี่บัว ถ้ามีโอกาสพิมพ์จะไปกราบขอโทษคุณแม่ของพี่บัวค่ะ พิมพันธ์ยกมือไหว้ขอโทษหญิงสาว ไม่เป็นไรหรอก เรื่องมันผ่านมาแล้ว กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แล้วนี่พิมพ์มายังไง เดี๋ยวพี่ไปส่งที่โรงแรมนะ กลับไปพักผ่อนก่อน ได้ทานอะไรมาหรือยัง เอางี้ดีกว่า ไปทานข้าวเย็นที่โรงแรม ทานข้าวเสร็จ พิมพ์จะได้พักผ่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่าจะเอายังไงต่อไป อัครานั่งฟังหญิงสาวทั้งสองคุยกัน สโรชาเป็นคนมีเหตุผลมาก มีสติ เขาก็แอบดีใจที่ได้ยินว่าบ้านของหญิงสาวไม่ค่อยมีคนไปมาหาสู่นัก นอกจากคนที่สนิทจริงๆ แค่นี้ก็ทำให้เขาสบายใจมากๆ ที่เขากับภัสราน้องสาวได้รับเกียรตินี้จริงๆ จริงๆแล้วฐานะเขากับน้องสาวสามารถที่จะไปหารีสอร์ทหรือโรงแรมหรูๆอยู่ได้สบายมาก แต่เขาก็เลือกที่จะมาพักบ้านสโรชา น้องบัวครับ โทรบอกพ่อกับแม่ก่อนดีไหมครับ พี่คิดว่าน่าจะดึกแน่ๆ อัคราเตือนหญิงสาว ขอบคุณค่ะพี่เข้ม บัวลืมไปเลยค่ะ งั้นบัวโทรหาแม่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแม่ พอดีบัวอยู่ที่โรงแรมนะคะ จะทานข้าวเย็นที่นี่เลย พ่อกับแม่ทานไปก่อนเลยนะคะ มีเรื่องนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวกลับไปบัวเล่าให้ฟังนะคะแม่ เรียบร้อยค่ะ เราไปที่โรงแรมกันดีกว่านะคะ ปะ น้องพิมพ์ไปกันเถอะ ทั้งสามคนเดินทางไปที่โรงแรม ระหว่างทางสโรชาพูดคุยให้กำลังใจพิมพันธ์มาตลอดทาง กระทั่งถึงโรงแรม ไปทานข้าวกันดีกว่านะคะ พิมพ์อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ สั่งเลย ที่นี่อร่อยทุกอย่าง พี่เข้มลองดูเมนูไหมคะ หรือจะให้บัวสั่งเลย มีอาหารหลากหลายเลยค่ะ น้องบัวสั่งเลยครับ พี่ทานได้ทุกอย่าง อย่าลืมขนมหวานนะครับ ชายหนุ่มบอกเธอแล้วเขาก็ยิ้มให้หญิงสาว สโรชาหันหน้ามามองชายหนุ่มตรงๆ ขอบคุณค่ะพี่เข้ม สนับสนุนให้บัวอ้วนเหรอคะ เธอส่งยิ้มหวานให้เขา สวยเหลือเกิน เวลาที่เธอยิ้ม เขาชอบเวลาแบบนี้จังเลย สโรชาดูเป็นกันเองกับเขามาก ไว้ใจเขา พี่บัวคะ พิมพ์ขอพาแม่มาทานข้าวด้วยได้ไหมคะ อ้าว คุณแม่มาด้วยเหรอคะ อยู่ที่ไหนล่ะ มาเลยค่ะ มานั่งทานข้าวด้วยกันเลย ขอบคุณนะคะพี่บัว เดี๋ยวแม่ลงมาค่ะ ท่านรอพิมพ์อยู่ข้างบนห้อง พิมพันธ์พูดเบา แม่ขา อยู่ทางนี้ค่ะ พิมพันธ์โบกมือให้หญิงสูงอายุ ที่แต่งกายในชุดเดรสสีครีม ท่าทางคล่องแคล่ว แต่ใบหน้าและแววตากลับดูไม่มีความสุขเอาเสียเลย อาจจะกังวลเรื่องของพิมพันธ์ พี่บัวคะ นี่คุณแม่พิมพ์ค่ะ เมื่อเช้าพิมพ์ออกไปไม่ได้บอกแม่ พิมพ์ขอโทษนะคะแม่ พิมพันธ์ยกมือไหว้ ขอโทษแม่ของเธอ นางพรรณรายออกจะแปลกใจไม่น้อย ที่จู่ๆลูกสาวของนางก็เปลี่ยนไป นี่ยายพิมพ์ไปเจออะไรมา สโรชาคนนี้ใช่ไหม ที่ลูกเขยนางคลั่งหนักหนา แล้วมันยังไงกัน นางงงไปหมดแล้ว สวัสดีครับคุณอา ผมอัคราครับ ชายหนุ่มยกมือไหว้นางพรรณราย พร้อมแนะนำตัวเอง สวัสดีค่ะคุณอา บัวเองนะคะ หญิงสาวยกมือไหว้พรรณราย แม่คะ พิมพ์ปรับความเข้าใจกับพี่บัวแล้วค่ะ พี่บัวไม่ได้คิดอะไรกับกฤษหรอกค่ะแม่ กฤษมั่ว พิมพ์ก็พลอยเข้าใจผิดพี่บัวไปด้วย พี่บัวเตือนพิมพ์หลายอย่าง ทำให้พิมพ์มีสติคิดเป็น พิมพ์ตาสว่างแล้วค่ะแม่ พิมพันธ์บอกกับมารดาของเธอ แต่พิมพ์ขอเวลาอยู่ที่นี่อีกสัก 3-4 วันนะคะแม่ ถือเป็นการพักผ่อนไปในตัว แม่ดีใจนะที่พิมพ์คิดได้ เรื่องที่ผ่านมาก็ช่างมันเถอะ เริ่มต้นใหม่ ต่อไปขอให้เป็นวันที่ดีของลูกนะ นางอ้าแขนโอบกอดลูกสาว เมื่อพิมพันธ์โผเข้าสวมกอด สองแม่ลูกเข้าใจกันมากขึ้น ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้สโรชาหันไปยิ้มกับอัคราอย่างมีความสุข ทานข้าวกันเถอะค่ะ หญิงสาวพูดขึ้น อาหารหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะหนูบัว อาเพิ่งรู้ว่าโรงแรมนี้เป็นของหนู เห็นพิมพ์บอกว่าหนูบัวทำไร่นี่นา โรงแรมออกแบบได้สวยงามมากนะคะ แต่ละห้องไม่เหมือนกันเลย จ้างบริษัทไหนคะนี่ อาสนใจมาก นี่อาส่งรูปไปให้พ่อหนูพิมพ์ดู เขาสนใจ อากำลังมีโครงการจะทำโรงแรมที่จังหวัดตราดค่ะ กะว่าจะให้กฤษกับหนูพิมพ์บริหาร หนูบัวพอที่จะติดต่อทีมที่สร้างโรงแรมนี้ได้ไหมคะ เดี๋ยวบัวให้เบอร์ที่บริษัทไปนะคะ งานแบบนี้จริงๆแล้วกฤษก็ทำได้นะคะ น่าจะดีกว่าด้วยซ้ำ พิมพ์ลองคุยกับกฤษดูนะ งานกฤษสวยจริง ละเอียดมากด้วย งานภายในของโรงแรมนี้บัวเป็นคนออกแบบเองค่ะ สมัยที่บัวยังเรียนประมาณเทอม1ปี3 บัวอยากให้กฤษลองทำนะคะ ของคุณอา ส่วนที่นี่พ่ออยากให้บัวลองทำเลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนงานโครงสร้างอาคารเป็นของบริษัทที่บัวทำงานอยู่ ตอนนี้พ่อวางมือแล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นอามาดูแลแทน พ่อชอบทำไร่มากกว่า แค่ถือหุ้นนิดหน่อยค่ะ หลักๆคือคุณอาจะเป็นคนดูแลทั้งหมด ทั้งที่นี่และที่พัทยาค่ะ พ่อก็ช่วยบ้างนิดหน่อย หญิงสาวบอกรายละเอียดกับนางพรรณราย อ้าวเหรอ งั้นดีเลย หนูพิมพ์คุยกับกฤษนะลูก ถ้าไม่ทำแม่จะจ้างหนูบัวและบริษัทเขาทำ แต่ถ้ากฤษจะทำแม่จะให้พิมพ์กับกฤษช่วยกัน เอาตามนี้นะ แม่ให้เวลาถึงสิ้นเดือนนี้ นางพรรณรายพูด แล้วก็ตักอาหารเข้าปาก อาหารที่นี่อร่อยมาก สถานที่ก็สะอาดสะอ้าน แม่ประทับใจมากเลย แม่ว่าแม่จะอยู่ต่อสักหน่อยนะ สบายใจยังไงก็ไม่รู้ เพื่อดูโน่นนี่ พรุ่งนี้เราไปไหว้พระขอพรกันไหมลูก แม่อยากไปมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักที นางพรรณรายหันมาชวนลูกสาว ไปค่ะแม่ พิมพ์ก็คิดไว้เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่มีโอกาส เสียดายนะคะ ที่พ่อกับน้องไม่ได้มาด้วย ที่โรงแรมมีรถนำเที่ยวไหมคะพี่บัว พิมพ์ไม่อยากขับรถแล้ว มีค่ะ เดี๋ยวพี่จัดการให้นะคะ เธอแนะนำสถานที่และวัด กับพิมพันธ์และพรรณรายไป อาว่าคุณอัครากับหนูบัวหน้าระไม้คล้ายกันมากเลยนะคะ สมแล้วกับที่เป็นแฟนกัน ขอให้รักกันยาวนาน มีข่าวดีเมื่อไหร่ อย่าลืมบอกอานะคะ นางพรรณรายพูดและก็ยิ้มอย่างมีความสุข สโรชาสำลักน้ำแกงเมื่อได้ยินพรรณรายพูด และจามอยู่แบบนั้น เพราะน้ำแกงขึ้นจมูก อัคราต้องหยิบทิชชู่และยกแก้วน้ำให้ดื่ม เขายิ้มตลอดเวลาที่ดูแลหญิงสาว ส่วนสโรชานั้นไม่มีโอกาสได้พูดอะไรเลย เมื่อชายหนุ่มตอบหญิงสูงอายุว่า ขอบคุณมากครับคุณอา ผมไม่ลืมแน่นอนครับ เขาส่งสายตามมาหาหญิงสาวว่าอย่าเพิ่งให้เธอพูด และเธอก็ไม่พูด สโรชาก็งงตัวเองเหมือนกัน ทำไมเธอถึงไม่ปฏิเสธคำพูดของคุณอาพรรณราย อาขอบคุณคุณอัคราและก็หนูบัวมากนะ ที่ให้คำแนะนำกับหนูพิมพ์ คงเป็นแม่ เห็นลูกทุกข์ก็ทุกข์ตามลูก ทุกข์ยิ่งกว่า พรุ่งนี้พ่อกับน้องจะบินมาที่นี่เลยนะลูก แม่ว่าเราให้ทางหนูบัวจัดทริปเที่ยวให้ ดีกว่า หนูพิมพ์ว่าไงลูก ดีจังเลยค่ะแม่ จะได้เที่ยวพร้อมหน้าครอบครัว พิมพ์ดีใจที่สุดเลยค่ะ พิมพันกอดเอวมารดาไว้ เรื่องโปรแกรมเที่ยวเดี๋ยวบัวจัดการให้นะคะ ยังไงจะเสนออีกทีผ่านน้องพิมพ์สำหรับคืนนี้ บัวกับพี่เข้มขอตัวก่อนนะคะคุณอา น้องพิมพ์ จะได้พักผ่อนกันค่ะ พรุ่งนี้พี่ส่งรายละเอียดให้นะคะน้องพิมพ์ พิมพ์ขอบคุณพี่เข้มและพี่บัวมากเลยนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ พิมพันธ์ยกมือไหว้ทั้งสอง ไม่เป็นไรครับเราสองคนหวังดีมีอะไรพอที่จะช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยครับ ลาแล้วนะครับ ระหว่างทางกลับบ้านสโรชามีท่าทีอึดอัด เธออยากจะขอโทษเขาที่พาเขาไปเที่ยววันนี้แต่กลับต้องมาเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ แถมยังเกิดการเข้าใจผิดอีก เธอรู้สึกเกรงใจเขามาก พี่เข้มคะ สโรชาเรียกเขา และหันหน้าไปทางอัคราที่กำลังขับรถ ครับ มีอะไรครับน้องบัว อัคราหันมามองหญิงสาวทำไมเขาจะไม่รู้ว่าเธอจะพูดเรื่องอะไร เขารอให้เธอพูดเขาอยากรู้ว่าหญิงสาวจะพูดว่ายังไง เรื่องที่โต๊ะอาหารค่ะพี่เข้ม ทำไมเหรอครับก็จบด้วยดีนะพี่ว่าไม่เห็นมี อะไร ที่เป็นปัญหาเลย ดีซะอีกน้องบัวอาจได้งานเพิ่มก็ได้นะครับ เขาพูดแล้วก็ยิ้มอย่างอารมณ์ดี ไม่ใช่ค่ะพี่เข้ม คือที่คุณอาพนารายเข้าใจผิดนะคะ เรื่องอะไรเหรอครับ เขาแกล้งถามเธอ ก็เรื่องที่คุณอาบอกว่าพี่เข้มกับบัวเป็นคนรักกันนะคะ บัวขอโทษนะคะที่ปล่อยเลยตามเลย มีโอกาสบัวจะชี้แจงให้คุณอาและน้องพิมพ์เข้าใจใหม่นะคะ บัวขอโทษจริงๆหญิงสาวยกมือไหว้เขา และยังไม่ยอมวางมือลงจนชายหนุ่มหันมามองยิ้มถูกใจในท่าทางของเธอ ไม่เป็นไรครับน้องบัวเอามือลงเถอะ อย่าไปคิดอะไรเลยเรื่องมันผ่านมาแล้ว นี่แวะซื้อขนมหวานไหมครับพี่เห็นร้านขนมไทยอยู่ข้างหน้า ดูหน้าตาน่าทานมากเลย พี่เห็นน้องบัวทานพี่ก็อยากทานบ้าง ชายหนุ่มพูดแล้วยิ้มให้คนข้างๆแวะแวะค่ะขอบคุณนะคะพี่เข้มทำไมบัวไม่ได้สังเกตเลยว่าแถวนี้มีร้านขนมหวาน เธอลืมเรื่องที่คุยกันเมื่อกี้ไปเลย ได้ผลแฮะ พอถึงเวลาแบบนี้ อัคราก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน เขาอยากจะพูดหลายอย่างแต่อีกใจก็คิดว่ารออีกนิดแล้วกันเขาไม่อยากได้รับคำปฏิเสธ เขาไม่ได้อยาก ได้ยินคำนั้นเลย ใจเย็นๆนะอัครา